คุณเคยรู้สึกอยากเดินทางไปยังที่ที่ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังมีบางอย่างซ่อนอยู่ อันตรายความลึกลับ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องจดจำไปตลอดชีวิต โลกของเราเต็มไปด้วยสถานที่แบบนั้น บางแห่งซ่อนตัวจากสายตาผู้คน บางแห่งก็ท้าทายความกล้าของมนุษย์ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ สิบ สถานที่ลับและอันตรายที่สุดในโลก ที่มีทั้งความงดงามความลึกลับ และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ หนึ่ง หุบเขาแห่งความตาย คามาโช อิตาลี Valley of Death ในแคว้นคามาโชของอิตาลี ดูเผินๆแล้วเหมือนกับหุบเขาธรรมชาติทั่วไป มีป่าไม้สวยงามและวิวภูเขาสุดตระการตา แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในหุบเขานี้คือก๊าซพิษ ที่ปล่อยออกมาจากรอยแยกใต้พื้นดิน นักสำรวจหลายคนรายงานว่าพบซากสัตว์ เช่นนกหรือกวางที่เสียชีวิตอยู่รอบๆหุบเขา และทั้งหมดมีสาเหตุมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ที่ทำให้ขาดอากาศหายใจในทันที หุบเขาแห่งนี้ทำให้เราสงสัยว่า ธรรมชาติสวยงามแค่ไหน ก็ยังสามารถเป็นกับดักแห่งความตายได้เสมอ คุณคิดว่าสถานที่นี้จะดึงดูดคนกล้า หรือผลักไสให้คนกลัวมากกว่ากัน สอง เกาะงู บราซิล เกาะงู อยู่ห่างจากชายฝั่งบราซิลประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ที่นี่เต็มไปด้วยงูพิษ Golden Lancehead ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่หาไม่ได้ในที่อื่นบนโลก อัตราการพบงูที่นี่สูงถึงหนึ่งตัวต่อตารางเมตร หมายความว่าทุกที่ที่คุณเหยียบลงไป มีโอกาสเจองูแน่นอน แม้เกาะนี้จะมีความสวยงามจากทะเลสีฟ้าและวิวที่ไร้ผู้คน แต่รัฐบาลบราซิลถึงกับสั่งห้ามนักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าไปเพื่อความปลอดภัย เกาะงูนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกสิ่งสวยงามจะเปิดให้เราเข้าไปสัมผัส คุณจะกล้าเผชิญกับงูเหล่านี้เพื่อเห็นความงามด้วยตาตัวเองไหม สาม ดินแดนกาฬทวีป เอธิโอเปีย Danakil Depression ในเอธิโอเปียสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก ด้วยอุณหภูมิที่สามารถสูงถึง ห้าสิบ องศา และเต็มไปด้วยน้ำพุร้อนที่เป็นกรดสูง บ่อน้ำสีเขียวสดและเหลืองอร่าม ดูเหมือนงานศิลปะของธรรมชาติ แต่ใครที่ลงไปสัมผัสบ่อน้ำเหล่านี้ จะได้รับบาดเจ็บจากสารเคมีรุนแรง หรือแย่กว่านั้นคือเสียชีวิต นี่เป็นสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ศึกษาสภาพแวดล้อมที่คล้ายดาวเคราะห์ดวงอื่น เพราะความโหดร้ายของมัน ธรรมชาติสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ แม้ในที่ที่มนุษย์ไม่อาจอยู่รอด คุณจะยอมเดินทางไปที่นี่เพื่อชมความลึกลับของมันไหม สี่ เส้นทางยุงแกสโรด ถนนแห่งความตาย โบลิเวีย เส้นทางยุงแกสโรดในโบลิเวีย เป็นถนนยาวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ที่เชื่อมระหว่างเมืองลาปาสกับโครอิโก แต่ถนนสายนี้ไม่ได้ธรรมดา มันเป็นถนนที่ได้รับฉายาว่าถนนแห่งความตาย เพราะเส้นทางที่แคบเพียง สาม เมตร และตัดผ่านหน้าผาสูงชันกว่า หกร้อย เมตร ถึงแม้ว่าทางจะอันตราย แต่ทุกปีมีนักปั่นจักรยานและนักผจญภัยเดินทางมาที่นี่ เพื่อท้าทายความกล้า เส้นทางที่ลื่นไหลและอันตรายยิ่งทำให้ที่นี่เป็นเป้าหมายของคนที่ชอบความท้าทาย บางครั้งการเอาชนะความกลัวก็เป็นรางวัลที่คุ้มค่ากับการเสี่ยง ห้า ป่าฮอยะบาคิยู โรมาเนีย ป่าฮอยะบาคิยู ได้รับฉายาว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย เพราะเหตุการณ์ประหลาด เช่นผู้คนหายตัวอย่างไร้ร่องรอย และต้นไม้ที่มีลักษณะบิดเบี้ยวเหมือนเกิดจากพลังงานบางอย่าง ป่านี้ยังเป็นจุดที่ผู้คนรายงานว่าพบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า และเสียงปริศนากลางคืน แม้จะดูน่ากลัวแต่ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่อยากสัมผัสบรรยากาศของที่นี่ เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องราวลึกลับเป็นจริงหรือไม่ บางทีความลึกลับอาจเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เราต้องเข้าใกล้ คุณจะกล้าท้าความเชื่อในป่านี้หรือไม่ หก ถ้ำคริสตัลยักษ์ เม็กซิโก ถ้ำคริสตัลยักษ์ในเหมืองนาอิกาประเทศเม็กซิโก เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทั้งสวยงามและอันตรายที่สุดในโลก ถ้ำนี้เต็มไปด้วยผลึกเซเลไนต์ยักษ์ย้าย ที่มีความยาวกว่า สิบเอ็ด เมตร และมีอายุมากกว่าหลายแสนปี สถานที่นี้ดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกนิยาย แต่การเข้าไปสำรวจที่นี่ไม่ง่ายเลย ในถ้ำมีอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบแปด องศา และมีความชื้น เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่มนุษย์แทบจะไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต นักวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปศึกษาถ้ำต้องใส่ชุดพิเศษ เพื่อป้องกันอันตรายจากความร้อนและความชื้น ที่สามารถทำให้หมดสติภายในไม่กี่นาที แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เจ็ด ทะเลสาบนาทรอน แทนซาเนีย ทะเลสาบนาทรอนในแทนซาเนีย มีชื่อเสียงในเรื่องความอันตรายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความงดงาม น้ำในทะเลสาบนี้มีค่าความเป็นด่างสูงถึง สิบจุดห้า ซึ่งสามารถกัดผิวหนังหรือดวงตาของสิ่งมีชีวิตได้หากสัมผัสโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นอุณหภูมิของน้ำในทะเลสาบยังสูงถึง หกสิบ องศา ทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่ความน่าทึ่งของทะเลสาบนี้คือ มันสามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นหิน การสะสมของเกลือและแร่ธาตุในทะเลสาบทำให้สัตว์ที่ตกลงไปกลายเป็นเหมือนรูปปั้นหินในเวลาไม่นาน ธรรมชาติสามารถสร้างความสวยงามที่น่าอัศจรรย์ แต่ก็สามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นอนุสาวรีย์นิ่งสงบได้ในทันที คุณคิดว่าความสวยนี้เป็นเสน่ห์หรือคำเตือน แปด ช่องแคบสีน้ำเงิน เบลิส Great Blue Hole เป็นช่องแคบกลางทะเลที่มีลักษณะเป็นหลุมทรงกลมขนาดมหึมา เส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สามร้อย เมตร และลึกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร มันตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งของเบลิส และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจุดดำน้ำที่สวยที่สุดในโลก แต่เบื้องหลังความงามของน้ำทะเลสีฟ้าเข้ม คือความอันตรายที่รอคอยนักดำน้ำ การสำรวจหลุมนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากความลึกที่ท้าทายแล้ว ยังมีเรื่องของสภาพอากาศใต้น้ำและการขาดออกซิเจน ที่อาจทำให้นักดำน้ำเกิดภาวะหลงทิศทาง ความลึกของหลุมนี้อาจสะท้อนความลึกลับของมหาสมุทร เก้า ทางเดินแห่งอันตราย สเปน El Caminito del Rey หรือเส้นทางเล็กๆของกษัตริย์ ตั้งอยู่ในมาลากาประเทศสเปน ทางเดินนี้ตัดผ่านหน้าผาสูงชันและมีความยาวถึง สาม กิโลเมตร โดยเส้นทางที่แคบที่สุดมีความกว้างเพียง หนึ่ง เมตร ในอดีตทางเดินนี้ถือว่าอันตรายมาก เพราะไม่ได้รับการบำรุงรักษา และหลายส่วนทรุดโทรมจนแทบจะไม่มีพื้นให้เหยียบ แต่ในปัจจุบันทางเดินนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความท้าทายอย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้สถานที่แห่งนี้จะได้รับการปรับปรุงแล้ว แต่ความสูงและความแคบก็ยังทำให้มันเป็นหนึ่งในเส้นทางที่น่ากลัวที่สุด สิบ หมู่บ้านอันมาดาอินซาเล ซาอุดีอาระเบีย หมู่บ้านอันมาดาอินซาเล เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุหลายพันปี ตั้งอยู่ในทะเลทรายของซาอุดีอาระเบีย สถานที่นี้เป็นที่ตั้งของโบราณสถานหินแกะสลักขนาดมหึมา ที่สร้างโดยชาวนาบาเทียน คล้ายกับเปตราในจอร์แดน แม้จะเป็นแหล่งมรดกโลกยูเนสโก แต่หมู่บ้านนี้ถูกเล่าขานว่าเป็นดินแดนต้องสาป ตามตำนานในศาสนาอิสลาม ว่ากันว่าชาวเมืองในอดีตทำบาปร้ายแรง และถูกลงโทษจนสูญสลายกลายเป็นเมืองร้างคุณจะยอมเสี่ยงไปสำรวจเพื่อพิสูจน์ความงดงามและตำนานที่หลงเหลือ หรือจะฟังคำเตือนและหลีกเลี่ยงมัน ทั้งหมดนี้คือสิบสถานที่ลับและอันตราย ที่ทั้งงดงามและลึกลับ จนเราอดคิดไม่ได้ว่า ธรรมชาติสามารถสร้างบางสิ่งที่เหนือจินตนาการได้อย่างไร บางครั้งความงดงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มักซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คาดคิด และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้น อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะอยากไปสถานที่ไหนในลิสต์นี้มากที่สุด หรือถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องราวของสถานที่ลับแห่งไหนอีก คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ